สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่อง YouTube รายการ ปญจ เก้าแปด หรือปัญญาจารย์ เก้าแปด ในรายการต้องคิดอย่างผู้นำตอนที่ ยี่สิบสอง อิทธิพลชักนำ เรามาฟังการแบ่งปันหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้าที่รับใช้พระเจ้ามานานแสนนานของคู่พระพร อาจารย์วีรชัยหรือสลัด และศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิษโกแว อิทธิพลชักนำ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ชีวิตคนเรานั้นจะดีหรือชั่ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอิทธิพลแห่งการชักนำ ทั้งจากภายนอกและภายใน อิทธิพลชักจูงภายในก็คือความเชื่อ หลักการ ค่านิยมที่เกิดขึ้นจากการได้รับการอบรมบ่มนิสัยจากครอบครัว ส่วนอิทธิพลจากภายนอกก็คือแบบอย่างที่เห็นเป็นประจำภายในครอบครัวและมาตรฐานพฤติกรรมที่สังคมให้การยอมรับ ถ้าในครอบครัวมีการอบรมสั่งสอนดี หัวหน้าครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ มีมาตรฐานชีวิต ที่เป็นแบบอย่างทั้งวาจาและการกระทำ สิ่งที่เด็กได้ยินและเห็นจะถูกถ่ายทอดลงไปในความรู้สึกนึกคิด จนกลายเป็นค่านิยมและความเชื่อที่ฝังลึกลงไปในชีวิต ด้วยเหตุนี้ พระธรรมสุภาษิตตอนหนึ่งจึงกล่าวไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะไม่พรากจากทางนั้น เพราะเหตุใดปัญหาคนติดยาเสพติดจึงมีมากมาย รวมทั้งการดำเนินชีวิตที่เห็นแก่ตัว การปล่อยตัวปล่อยใจ ขาดการยับยั้งชั่งใจ การชิงสุกก่อนหาม ขาดการเคารพในสิทธิส่วนบุคคล การเบียดเบียนผู้อื่นเป็นต้น คำตอบก็คือ มาตรฐานค่านิยม มโนธรรม และความเชื่ออยู่ในระดับต่ำ อีกทั้งเมื่อได้รับแรงส่งจากค่านิยม และความเชื่อผิดๆ ที่สังคมยอมรับ ก็ยิ่งทำให้บุคคลอื่นถลายไปสู่ความตกต่ำยิ่งขึ้น การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบันก็คือ การลงทุนในตัวมนุษย์ นานมาแล้วที่โลกธุรกิจเคยเชื่อว่า ต้นทุนในการทำธุรกิจที่สำคัญก็คือเงินและทรัพย์สิน แต่บัดนี้ความคิดเช่นนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาได้พบกับต้นทุนสำคัญที่สุดก็คือ ทรัพยากรมนุษย์ เพราะการพัฒนาที่จะนำมาซึ่งผลที่ยั่งยืน จะต้องมาจากคนที่มีปัญญา มีความรู้ และมีความสามารถ มีจริยธรรม และคุณธรรมเป็นต้น ค่านิยมอย่างแรกที่ซึมซับเข้าสู่จิตใจของมนุษย์ก็คือ ค่านิยมที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่หรือครอบครัว สมาชิกตัวน้อยที่ลืมตาดูโลกวันนี้ รับรู้ค่านิยมจากพ่อแม่ คำพูด การแสดงออก การปฏิบัติ ความสนิทสนมของพ่อแม่และสมาชิกในครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆหล่อหลอมค่านิยมอย่างต่อเนื่องขึ้นในตัวของเด็กที่เกิดมา ความจริงก็ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เด็กจะไม่ทำตามที่สอน แต่จะทำตามที่เห็นผู้ใหญ่ทำ ฉะนั้นคุณภาพชีวิต และการงานภายในครอบครัวเป็นอย่างไร ค่านิยมนั้นก็จะได้รับการถ่ายทอดต่อไปสู่บุคคลอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเด็กที่อยู่ในบ้าน พระคริสตธรรมคัมภีร์พูดถึงค่านิยมบางประการที่น่าสนใจไว้ดังนี้ มีทรัพย์น้อยแต่มีความยำเกรงพระเจ้า ดีกว่ามีคลังทรัพย์ใหญ่แต่มีความลำบากอยู่ด้วย มีแต่น้อยแต่มีความชอบธรรม ดีกว่าที่มีรายได้มากด้วยอยุติธรรม ได้ปัญญาก็ดีกว่าได้ทองคำสักเท่าใด ที่จะเลือกเอาความรอบรู้ดีกว่าเงิน ที่จะมีใจถ่อมอยู่กับคนยากจน ก็ดีกว่าการแบ่งของที่ริบมาได้ บุคคลที่โกรธช้าก็ดีกว่าคนที่มีกำลังมาก และบุคคลที่ปกครองจิตใจของตนเองดีกว่าที่ตีเมืองได้ นี่คือถ้อยคำจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบหก และข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ แปด ข้อ เก้า ข้อ สามสิบสอง และบทที่ สามสิบสอง ในข้อที่ยี่สิบ เอ่อ ข้อที่ ยี่สิบ ในบทที่หนึ่ง ใน ในข้อที่หนึ่งครับ เมื่อใดที่เราได้คุณค่าทางวัตถุและโลกีวิสัยมากกว่าจิตใจ เมื่อนั้นความหายนะชั่วนิรันดร์ก็คือชะตากรรมของผู้นั้น ฉะนั้นขอให้เราหันมาพัฒนาคุณค่าความเป็นเลิศแห่งจิตใจ เพื่อจะเป็นภูมิคุ้มกันของกระแสโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนี้ ครับ การแบ่งปันในเวลานี้ของคู่พระพรช่างเป็นสติปัญญาที่ล้ำเลิศที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าที่แบ่งปัน และถูกบันทึกไว้ในหนังสือต้องคิดอย่างผู้นำ ขอให้เราทบทวนและฟังแล้วฟังซ้ำ ท่านอาจจะลืมในบางวัน แต่ถ้าฟังบ่อยๆ ท่านจะไม่ลืมคำสั่งสอน เหมือนเราติดสนิทกับพระเจ้าในทุกวัน พระคริสตธรรมคัมภีร์พูดถึงค่านิยม เช่นนี้ ทำให้เราได้เห็นถึงการมีทรัพย์น้อยแต่มีความยำเกรงพระเจ้า มีแต่น้อยแต่มีความชอบธรรม ได้ปัญญาก็ดีกว่าได้ทองคำสักเท่าใด ที่จะมีใจถ่อมอยู่กับคนยากจนก็ดีกว่าการแบ่งของที่ริบมาได้ ครับบุคคลที่โกรธช้าก็ดีกว่าคนที่มีกำลังมาก ขอให้ถ้อยคำในเวลานี้จงเป็นพระพรแก่ครอบครัวของท่าน และชีวิตของท่านที่ดำเนินอยู่บนโลกชั่วคราวนี้ ให้เป็นพระพรแก่ชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ